สวัสดีครับ วันนี้ครับผมเราจะมาเปลี่ยนดินไม้กราฟกันครับ ซึ่งที่เห็นส่วนมากนะครับผมอันนี้ในนี้ก็จะเป็น ไม้กราฟส่วนมากจะเป็นยิมโนด่างนะครับแล้วก็จะมีเป็นพวก อันนี้เป็นแอสโตไฟตัมนะครับผม ก็จะมี แอสโตนะครับแล้วก็มี ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นโลบีเวียนะครับผม BIV นะครับ หรือว่า บีฟ นะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็น อะเลโอคาปัสนะครับผมเป็นคอชชูนะครับ ซึ่งตอก็จะมีแตกต่างกันไปอย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นตอหนามดำนะครับผม แตกหน่อแล้วนะครับ แล้วเราจะมาเปลี่ยนดินนะครับดินที่เราใช้นะครับผมก็คืออันนี้นะครับ จะเป็นดินก้ามปูนะครับ ไม่ได้ร่อนเลยนะครับผมใช้ดินแกะมาจากถุงเลยนะครับแล้วก็ ผสมมะพร้าวสับนะครับ1 ต่อ 1นะครับแล้วก็ใส่ ปุ๋ยคอกนะครับผม นี่คือปุ๋ยคอกนะครับถ้ามันใหญ่แล้วก็ บี้หน่อยนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนแบบ ไม่ตัดรากกันเลยนะครับผม อย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันเลยครับ ก็เอาดินเก่าออกนะครับ เราแกะมาเป็นอย่างนี้นะครับรากเยอะนะครับ เราก็แกะขยายรากเขาออกนะครับผม แล้วก็ลงปลูกเลยนะครับเราจะใช้ เหมือนเดิมนะครับ มะพร้าวสับรองก้นนะครับผม ก็ปลูกแบบนี้เลยครับ ก็ดินก็จะออกร่วนนิดนึงนะครับผม อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นอันนี้จะเป็น ตอบูนะครับผมอันนี้คือตอบูนะครับ ก็ ตอบูนี่ก็ จะส่งช้านะครับ แต่ข้อดีของเขาคือ ถ้าเป็นแอตโตนี่หัวไม้ไม่ค่อยแตกนะครับผม เพราะถ้าเป็นตอสามเหลี่ยมนี่ ถ้าเป็นกราฟแอตโตนี่หัวเขาจะชอบแตกนะครับ ก็เพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไม ไม่ตัดรากนะครับผม ก็ ที่เราไม่ได้ตัดก็เพราะว่า เราต้องการความรวดเร็วนะครับ เพราะเราเปลี่ยนเลยแล้วก็ ทดลองดูด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราตัดรากเราก็ต้องมานั่งรอให้เขาแผลแห้งอีกนะครับ แต่ว่ามันก็ดี ตรงที่ว่าเขาจะสร้างรากใหม่ขึ้นมานะครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นตอลูกผสมนะครับผม ก็ ดูจะ ซูบซีดไปนะครับ อันนี้เป็นหน่อของเขานะครับ เราเด็ดชำไว้ยังไม่รากไม่มานะครับผม เดี๋ยวเราค่อยชำ กระถางใหม่เลยนะครับ ส่วน ตอลูกผสมนี่เราก็ ดูก่อนนะครับผมว่าเขามีรากบ่มหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเราก็เด็ดออกก่อนนะครับ อันนี้นะครับผม ก็จะเป็น ปมรากเขานะครับ เด็ดทิ้งเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปลูกเหมือนเดิมครับ แต่พอเราเด็ดแล้วมันก็จะเป็นแผลนะครับผม เราก็ยังจะไม่รดน้ำนะครับ ดินอันนี้ก็ ปลูกตอได้ดีพอสมควรนะครับผม หลังจากที่เราได้ทดลองมาหลายๆอย่างนะครับ เราก็ชำไว้เหมือนเดิมนะครับหน่อเขา ต่อไปก็จะเป็น ตอหนามดำนะครับ อันนี้คือตอหนามดำ ส่วน มีหน่อแบบนี้เราก็จะตัดออกก่อนนะครับ นี่ครับผม แล้วเราก็เอาไปชำ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ตอก็เริ่ม สูบแล้วนะครับผม อาจจะเกิดจาก ดินตันรากไม่เดินนะครับ หรือว่าความชื้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนดินใหม่ดีกว่าครับ อันนี้ก็ แตกหน่อแล้วนะครับผม ข้อสำคัญในการ ปลูกตอนะครับ ก็คือแดดและน้ำนะครับผม แดดดีน้ำถึงนะครับ ตอจะโตไวนะครับผม ส่งหัวได้ไวนะครับ แต่เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเป็น หัวไม้ที่มีสีเยอะๆนะครับ ก็ต้อง คอยดูแดดนะครับผม ถ้าแดดจัดเนี่ย หัวไม้เขาอาจจะไหม้นะครับผม ก็คือ ถ้าเป็นหัวสีเยอะนะครับ เพื่อนๆก็ ใช้วิธีหล่อน้ำได้นะครับผม เอาน้ำมาหล่อไว้ ที่โคนต้นนะครับผม หัวไม้เขาจะไม่ไหม้นะครับ อันนี้รากยาวเลยครับผม ไม่ได้เปลี่ยนดินนานนะครับ บางต้นก็ลืมนะครับผม เป็น ปีๆนะครับกว่าจะได้เปลี่ยน ก็แรกๆก็จะ คอนๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ดินจะโป่งนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวพอเรารดน้ำก็จะแน่นนะครับผม อันนี้แต่เรายังไม่รดนะครับ เราก็จะ ทิ้งไว้ก่อนนะครับ สัก 3-4 วันนะครับ อันนี้ก็ รากนี่ทะลุออกมาข้างล่างนะครับผม ต้นนี้เป็นยิมโนเลสไทเกอร์นะครับผม ก็เพื่อนๆดูรากครับผม สะใจมากครับ แน่นสุดๆ ปลูกเลยครับผม ก็ การเปลี่ยนดินคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ยังไงขอตัวไปเปลี่ยนดินก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ สนุกกับการเลี้ยง Cactus นะครับผม ยังไงเดี๋ยววันนี้ ขอตัวไปเปลี่ยนดินให้เสร็จก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ